เช็ค Channel ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เช็ค Channel rerun แต้มบุก เอ ไอ วันนี้ ขาวเป็น เอ ไอ ดำเป็นผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปศึกษากลยุทธ์หมากรุกสากลสไตล์ เอ ไอ พร้อมกันครับทุกท่าน ไปครับ เลือกเปิด Opening ขึ้นมาด้วย pawn ครับผม ยึด center ไว้ก่อน pawn หน้า king ผู้เล่น PlayOK เลือกใช้ pawn หน้าบิชอปครับผม อ่ะ ขึ้นมา ดูว่าคู่นี้จะใช้โครงสร้างแบบไหนมาดวลกัน เปิดกระโจมครับ อ่า จังหวะนี้ เอ ไอ เดินแต้มนี้ มาแล้วผมเดินบิชอปเข้ากระโจม sniper ไว้ก่อนเลยนะ แต้มนี้เราก็ได้เห็นกันบ่อยครับ จังหวะนี้อ้าวอุดก่อนครับผมนะ โอ้โห อุด sniper ไว้ก่อนครับ หลายชั้นครับ ไม่ยอมครับผมกินตัดมาเลย จังหวะนี้ อ่ะ ยังเหนียวอยู่ครับ โครงสร้างของ เอ ไอ ก็ยัง เรียกว่าไม่ได้แอมกันง่ายๆ จังหวะนี้ แทงไปเลย โอ้โห เรียกว่าชักมีดออกจากฝักแล้วแทง knight ดำจังหวะนี้ อ่ะ กระโดดหลบมานี่ครับ โดนนี่ครับผม โอ้โห โดน queen จังหวะนี้อยู่ไม่เป็นสุขแล้วครับสำหรับ knight ดำผูกก่อนครับ โอ้โห เนี่ยจะเป็นแผนที่จะทำลายโครงสร้าง pawn ของ เอ ไอ นะครับเนี่ย แล้วไปดูกันยาวๆ จังหวะนี้โจมตีปีกขวา ผู้เล่นแบบเกียร์พัฒนา knight ขึ้นมา เอ ไอ ก็พัฒนา knight ขึ้นมาที่ตำแหน่ง Active ครับ Support Center กินตัดเลยจังหวะนี้ไม่ฟังเสียงครับผม โอ้โห โหดจริงๆครับ นี่มันม้าหรือยุงครับผม ไม่ใช่ยุงครับแอด เสือเสือครับผม อ่ะนี่มันม้าหรือเสือก็ทำไมมันดุขนาดนี้ครับ จังหวะนี้แลก knight กันไป เข้าป้อมครับ เลือกเข้าป้อมก่อน Safety King Safety King ใช่ไหมได้ครับ ทิ่ม pawn ขึ้นไปจังหวะนี้ โอ้โห เรียกว่าจะทำลายโครงสร้าง pawn หน้า king ของหมากสีดำ ก็ไม่สนใจครับผมนะ ทำอะไรทำไปครับ บุกได้ก็เข้ามา เอ ไอ จังหวะนี้ โยกมาเล่น center ครับ กิน เปิดหน้า queen กันเลย แต้มนี้ โอ้โห เอายังไงดีเนี่ย แต้มนี้สำหรับ เอ ไอ เอ ไอ ครับผม ชักบิชอปแล้วแทงเลยครับผมจังหวะนี้ โอ้โห กลับไม่กลับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้พร้อมไฟครับผม โอ้โห มาเจอกับนักเลงซะแล้วสำหรับ เอ ไอ ครับ ใจถึงพึ่งได้ครับผม อ้าว แลกกันไหม เอ ไอ เอ ไอ ครับผม ไม่ต้องคิดนานครับ โอ้โห ได้เปรียบอย่างนี้ เอ ไอ กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับผมนะ ได้เปรียบยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ได้กินสองครับ แต้มนี้ อ่า แลกกันไป แล้วก็ได้พรคู่ด้วย โอ้โห เป็นของแถม จังหวะนี้อยู่นี่ไม่ได้นะ เอ ไอ ไล่ให้กลับครับ กลับไหมเนี่ย ใครจะไปกลับครับผม โอ้โห เรียกว่าใส่ซอกคอผู้เล่น PlayOK ครับ บิชอปตัวนี้ อ่ะ เกาะครับ กลับเพื่อ เอ ไอ อ่ะ เจรจาลงตัวครับผมกลับก็ได้ครับ อ่ะ ผูกพรไว้ก่อน จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานครับ จังหวะนี้โจมตี อ่ะ ย่อ โอ้โห เอ ไอ เล่น บิชอป ดีจริงๆ พยายามสร้างความวุ่นวายครับ จังหวะนี้ อ้าว ต่อกันเลย จังหวะนี้เอาไงดี จะเลือก บิชอป หรือจะเลือกรูท เอ ไอ เลือกรูทครับผมแต้มนี้ เรียกว่าทำลายโครงสร้างรูทกับทุกท่าน ให้รูทนั้นแตกครับผม ไม่มีตัวผูก เอาละ ทีนี้ น่าศึกษามากครับ การทำลายโครงสร้างของ เอ ไอ นะครับ เอาละ ตรงข้ามกับรูทขาวเลยครับผม เริ่มที่จะผูกกันเหนียวแน่น เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน เอ ไอ จังหวะนี้บุกด้วยพรครับผม เรียกว่าสร้างเกาะคุ้มกันคิง หรือว่าจะอยู่ไหม จังหวะนี้สวนครับ สวนแต้มนี้ถามต่ออีกแล้วครับผม โอ้โห เอ ไอ นี่ต่ออย่างเดียวครับ ปลายกระดานครับผม ยังไงดี อ้าว ปิดครับ ปิดแล้วไล่ด้วย กลับไหม เอ ไอ ไม่กลับครับผม โอ้โห มาเกาะครับผม เกาะพรจังหวะนี้ ตอมเป็นแมงวีแมงวันเลยครับ สำหรับ เอ ไอ สร้างความปวดหัวให้กับผู้เล่น PlayOK ทำให้รู้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยสวยครับ แต้มนี้ โดน เอ ไอ ทำลายโครงสร้าง อ่ะ แทงจังหวะนี้เข้าไป หุนหวยเด้ครับผม ผู้เล่นเคบอกหุนหวยเด้ครับผม กินตัดมันซะเลยครับ อ่ะ จังหวะนี้ใช้คิงกิน ประเมินจากสถานการณ์แล้วเนี่ย เอ ไอ เป็นต่อครับผม เป็นต่อลูกนะครับผม โอ้โห อย่างนี้เราจะไหวไหมผู้เล่น PlayOK เอาใจเชียร์กัน รู้ต้องตัวหนึ่ง อ่ะ ต่อออกครับ กระดานจะได้โล่งๆ เอ ไอ ไม่สนใจครับผม ทำอะไรทำไปนะ จังหวะนี้ทำลายโครงสร้างครับ โอ้โห สวยจริงๆ อ่า จะกินสองอย่างเดียวเลยครับผม อ่ะ ชิงกินก่อนได้เปรียบหรือเปล่า จังหวะนี้ โดนแทงเข้าไปตุ้มก็ให้ช็อตนี้ โอ้โห ปาดเหงื่อเลยครับสำหรับรูทดำ ต้องหนีครับผมอ่ะหนีมาเกาะ บิชอป บิชอปอยู่ไหมยังอยู่ครับผมยังเหนียวอยู่โอ้โห เหนียวยิ่งกับไก่เหนียวอีกครับ เอ ไอ อ่ะเกาะครับมา โอ้โหสู้สุดชีวิตเหมือนกันนะสำหรับผู้เล่น PlayOK โดนแต้มนี้อีก ไม่ได้กินกันง่ายๆนะเนี่ยสำหรับตัวของ เอ ไอ ครับ อย่างนี้แล้วลูกเราจะหนียังไงครับเนี่ยโดนขังครับ นึกว่าเรือติดเกาะครับผมจังหวะนี้อ่ะไล่คิงครับลอยมาให้กินเลยกินครับผม เอ ไอ นี่สายกฐินสายผ้าป่าครับชอบกินของฟรีจังหวะนี้อ่ะแทงครับตูมก็ให้เข้าไหมจังหวะนี้โอ้โหกระโดดหลบทันครับผิวจริงๆสำหรับคิงขาว จังหวะนี้โดนครับกิน แลกกันไป โอ้โหเหมือนจะไม่มีอาวุธต่อสู้แล้วครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK เหมือนกับสู้มือเปล่าครับสู้กับ เอ ไอ ด้วยมือเปล่าจังหวะนี้ก็ไม่ไหวครับขอยอมแพ้ เอ ไอ ไปณตำแหน่งนี้ครับรูก็ออกไม่ได้ครับผมนะคิงก็โอ้โหมีรูเป็นตัวนะผมเดี๋ยวกินเติงกินตัดอีกนะครับผมเดี๋ยวก็ไปโปรโมทอีกนะผมก็ยาวเลยครับยาวยาวยาวเอาไว้ยาวๆกันไปนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกสากลนะครับแล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงกันต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับที่มาร่วมสนุกแล้วก็สร้างสรรค์แต้มสวยๆแบบนี้มาฝากพวกเรากันเป็นประจำนะครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามแล้วเจอกันในแต้มต่อไปครับทุกท่าน